คุณผู้ชมคะราคายางพารานะคะคือดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจภาคการเกษตรที่สำคัญอย่างหนึ่งปรากฏว่าในช่วงนี้ราคายางพาราสุดปังค่ะเกษตรกรยิ้มออกเลยต้องพูดแบบภาษาวัยรุ่นนะคะว่าสุดปังจริงๆราคาขยับขึ้นไปกิโลกรัมหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วถึง80 บาทสัปดาห์นี้แผ่วๆลงมาหน่อยแต่ก็ยังถือว่าราคาสูงมากอยู่ดีประมาณ70 บาทนะคะเกิดอะไรขึ้นทำไมจึงมีปรากฏการณ์เช่นนี้ออกมาและทิศทางต่อไปของยางพาราไทยเราจะส่งเสริมสนับสนุนให้ราคาดีแบบนี้ต่อไปได้อย่างไรเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันค่ะ
วันนี้ครับทางรายการ The People Show นะครับได้รับเกียรติจากคุณประพันธ์บุญยเกียรตินะครับท่านประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เวลาเราพูดคุยถึงเรื่องของราคายางเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ายางพาราที่ขายกันอยู่ในตลาดเนี่ยมันก็จะมีหลายตัวไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำยางใช่ไหมฮะเป็นยางแผ่นรมควันยางแผ่นดิบเป็นเรื่องยางก้อนถ้วยเขาเรียกอะไรนะยางก้นถ้วย
ครับ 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 ยางก้อนถ้วยครับ
ยางก้อนถ้วย
<laughs> ครับผม
ขออภัยแถวบ้านยังเรียกขี้ยางอยู่
ครับ
<laughs> เราเวลาเราพูดถึงราคาเนี่ยก็คือเป็นราคาของตัวไหนฮะ
ครับก็ ยางจากน้ำยางเนี่ยครับ
ครับ
ทุกวันนี้ที่มีการแปรรูปนะครับมาเป็นวัตถุดิบ หลักๆเป็น3ชนิดครับ
ครับ
อันที่หนึ่งก็คือจากน้ำยางเนี่ยครับก็ไปปั่น
ครับ
เขาเรียกว่าน้ำยาง ข้น
น้ำยางข้น
ครับ
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะไปสู่อุตสาหกรรมเช่น ถุงมือ
ครับ
ยางนะครับ ถุงยางอนามัย
ครับ
ค่ะ
ที่นอน
ครับเป็นยางเกรดดีนิดนึง
หมอน นะครับ เป็นพวกนี้เขาเรียกว่าต้องทำจากน้ำไม่เรียกว่าเลเท็กซ์จากน้ำยางครับน้ำยางข้นนะครับ
อ๋อครับ
กับอันที่สองนะครับที่ เป็นใช้งานกันในอุตสาหกรรมยางรถยนต์
ครับ
ก็คือทำเป็นยางที่เรียกว่ายางแท่งนะครับซึ่งมาตรฐานของประเทศไทยเราเรียกว่า
ครับ
STR
ครับ
นะครับ Standard Thailand Rubber นะ ครับ
STR Standard Thailand Rubber
ซึ่ง ที่ยางรถยนต์ใช้กันอยู่ก็คือเรียกว่า STR 20 ครับ
ครับ
อันที่3นะครับก็ที่เราคุ้นตั้งแต่เราเด็กๆเลยนะครับก็คือยางแผ่น
ครับ ครับ
ยางแผ่นก็จะมียางแผ่นดิบนะครับยางแผ่นดิบก็คือจากยางเนี่ยครับก็มารมมาตากแดดนะครับ
ครับ
ให้แห้งนะครับก็เรียกว่าเป็นยางแผ่นดิบ
ครับ
หรือว่าจะผ่านอีกกระบวนการหนึ่งครับจากยางแผ่นดิบเนี่ยครับไปรมควันนะครับก็เรียกว่ายางแผ่นรมควัน
ครับ ครับ
ก็จะไปใช้ในอุตสาหกรรม ยางรถยนต์บ้างนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมรองเท้าอะไรพวกนี้ครับแล้วก็
ครับ
ยางยืดอะไรเหล่านี้ครับหรือว่ายางที่เราเรียกว่าหนังสติ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับแล้วเวลาเราพูดถึงราคากิโลกรัมละ70 บาท80 บาทนี่คือราคาตัวไหนฮะ
ครับก็ณวันนี้นะครับราคาที่พูดถึงเนี่ยอันที่หนึ่งเราพูดถึงราคาของยางแผ่นรมควัน
ค่ะ
อันที่สองเราพูดถึงราคายางแผ่นดิบนะครับ
ครับ
อันที่สามเราพูดถึงราคาของน้ำยาง อันที่สี่นะครับเราจะพูดถึงราคาของยางก้นถ้วยเพราะฉะนั้นราคาก็จะวนเวียนอยู่
ครับ
3-4 ตัวนี้ครับ
ค่ะจากที่เราติดตามข่าวมาคือช่วงนี้เป็นช่วงที่ราคายางพาราถือว่าสูงใช่ไหมคะเล่าสถานการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะถ้าเทียบกับในอดีตที่ผ่านมามันเป็นยังไงคะสถานะอยู่ตรงไหนคะ
ครับผม ครับ ครับ วันนี้นะครับราคายางพาราเนี่ยต้องถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ
ครับ
ราคายางเนี่ยตกต่ำต่อเนื่องมาตลอดเวลา3 ปี 5 เดือนครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งใน3 ปี 5 เดือนเนี่ยวันนี้เรากลับมาสู่จุดพีคหลังจากไม่ได้พีคมาเป็นเวลาเกือบ4 ปี
อืม
อืม
นะครับส่วนหนึ่งก็มาจาก จริงๆแล้วนะครับในเรื่องของราคาสินค้าเกษตรเนี่ยครับตัวขับเคลื่อนที่สำคัญเนี่ยครับก็คืออุปสงค์
ครับ ครับความต้องการ
อืมอืม
อุปทาน
ครับ
ค่ะ
และก็การจัดการอุปสงค์อุปทาน
อืม
อุปสงค์อุปทานเนี่ยครับ ถ้าในอุดมคตินะครับ
ครับ
ถ้า ในอุดมคติเขาบอกว่าในตลาดที่สมบูรณ์เนี่ยครับเขาทำงานของเขาเอง
ครับ ครับ ความต้องการซื้อความต้องการขายกลายเป็นราคา
ครับ แต่ในโลกของความเป็นจริงของมนุษย์เนี่ยครับไม่มีอะไรที่มนุษย์เราไม่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ
ครับ อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องมีอาศัยการจัดการด้วยครับ
อ่
อืม
ครับผม
า ทำไมราคายางถึงพุ่งสูงขึ้นมาคะด้วยปัจจัยอุปสงค์อุปทานอย่างไรด้วยปัจจัยการบริหารจัดการอุปสงค์และอุปทานอย่างไรคะ
ครับเป็นอย่างนี้ครับ คือในช่วงโควิดเนี่ยครับ
ครับ
เราจะเห็นปรากฏการณ์อันหนึ่งเกิดขึ้น คือพอมีโควิดปุ๊บเนี่ยครับความต้องการน้ำยางสดเนี่ยครับ
ครับ
ขึ้นมาแบบอย่างมหาศาลนะครับ
อืม
เมื่อตอนเดือนมีนาคมนะครับ
ครับ
เคยมีปรากฏการณ์นะครับน้ำยางสดกับยางแผ่นในราคาเดียวกัน
ปกติ
กับยางแผ่นรมควันนะครับ
ยางแผ่นจะราคาดีกว่า
ไม่ปกติจะต่างกันครับเพราะว่าอะไรครับเพราะจากน้ำยางสดเนี่ยครับมาเป็นยาง
อืม
ค่ะ
แผ่นเนี่ยต้องมีต้นทุนอย่างน้อย5 บาท
อ๋
อืม
แล้วเป็นยางแผ่นรมควันนะครับแต่กลายเป็น
อ ค่ะ
ใช่
ว่าคุณเอาน้ำยางเนี่ยครับ
ครับ
ใส่เข้าไป5 บาทแล้วก็ขายได้เท่ากับน้ำยาง
อ่า
อืม
นั่นคือเกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมนะครับ
อ่า ค่ะ
ครับ
เป็นปรากฏการณ์ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ค่ะ
ครับ
เพราะมันมีความต้องการน้ำยางจากอุตสาหกรรมถุงมือยางของโลก
อืม
อืม
เพราะว่าแต่ละยางแต่ละประเภทก็จะถูกนำไปใช้งานที่แตกต่างกัน
นะครับ คนละวัตถุประสงค์คนละ
ค่ะ
อืม
ผลิตภัณฑ์กัน
แต่ตอนนั้นคือความต้องการมันสูงมากถึงขนาดที่ว่าเป็นน้ำยางอ่ะเขาก็เอาแล้ว
ครับ
แพงกว่าแผ่นยางครับ
แพงกว่าแผ่นยาง
แพงกว่าแผ่นยาง
เพราะปกติกว่าจะทำเป็นแผ่นยางก็ต้องเอาไปแปรรูป
อืม
ใช่ครับ
นึกถึงแบบสมัยเด็กๆผมไม่แน่ใจว่าใช่กระบวนการเดียวหรือเปล่าที่ต้องไปเหยียบเหยียบเหยียบเข้าโรงรีดหรืออะไรอย่างเงี้ยกว่าจะได้เป็นแผ่นกัน
กระบวนการเดียวกันครับแต่วิธีการไม่เหมือนกันนะไม่ได้เหยียบแล้วครับ
อ่า วิธีการไม่เหมือนกัน
พัฒนาแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ
<laughs> นี่ย้อนเวลาไปไกล
ครับผม
ครับ
เพราะเมื่อเป็นอย่างนี้ครับพอมีความต้องการเกิดขึ้นเนี่ยครับในช่วงแรกน้ำยางก็กระโดดขึ้นมาแล้วก็ความต้องการน้ำยางจนวันนี้ก็ยังสูงอยู่นะครับ จาก 30 กว่าบาทเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
อืม
ค่ะ
วันนี้น้ำยางไปถึง70
ครับ
กว่าบาท
โอ
เคย้ได้ยินว่ามันมีราคาถึงขั้น3โลร้อยเกษตรกรนี่นั่งคอตกกันเลยนะคะจนมาวันนี้ขยับขึ้นมาถึง 70 บาท
ครับ
80 บาท
น้ำยางนะครับ
อืม
เพราะว่าความต้องการเกี่ยวกับเรื่องถุงมือ
ครับ
ของโลกนะครับ พอในช่วงนั้นนะครับที่ผมเรียนให้ท่านทราบนะครับว่า
ครับ มีความต้องการ
ยางแผ่น ยางแท่งนะครับไม่มีราคา
อืม
ใส่พลังงานเข้าไปนะครับใส่ต้นทุนเข้าไปขายได้เท่ากันเพราะอะไรครับเพราะว่าในช่วงที่มีโควิดเนี่ยครับอุตสาหกรรมทั่วโลกหยุดการผลิต
ครับ
ค่ะ
อืม
พวกยานยนต์ต่างๆนี่ก็ผลิตกัน่ไม่ได้
ใช
แต่วันนี้ถามว่าแล้วทำไมความต้องการยางเหล่านี้ถึงกลับขึ้นมาอีกครับยางแห้งเพราะว่ามันมีดัชนีอันหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าดัชนี
ครับ
PMI
ครับ
เป็นดัชนีที่บอกถึง ระดับการผลิตของอุตสาหกรรมในประเทศอเมริกานะครับในยุโรปในจีน
อืม
ฟื้นขึ้นมาหมดแล้วครับ
ครับคือภาค
พอฟื้นขึ้นมานั่นก็แปลว่าความต้องการยางใช้ในอุตสาหกรรมที่เป็นยางแห้งนะครับ
ครับ ครับ
ก็เติบโตขึ้นมาเหมือนกันครับ
เหมือนช่วงโควิดมันจะช็อกไปแป๊บหนึ่งเครื่องจักรอุตสาหกรรมต่างๆความต้องการรถยนต์ความต้องการการใช้งานกลุ่มนี้หายไปแต่พอณปัจจุบันทุกอย่างกลับมาเดินเครื่องตามปกติความต้องการยางเนี่ยที่เป็นวัตถุดิบเข้าไปสู่กระบวนการผลิตก็กลับมาต้องการเหมือนเดิม
ใช่
อ่ะ
ทำให้ราคากลไกก็กลับมาพุ่งสูงขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
นี่คือในมุมของอุปสงค์ถูกไหมคะแล้วมุมของอุปทานล่ะพี่น้องเกษตรกรบ้านเรามีแรงปลูกไหมคะ
อืม ครับ
สามารถปลูกไหวไหมคะความต้องการสูงขนาดนี้
คือ เรื่องอุปทานเนี่ยครับต้องเรียน ท่านผู้ชมนะครับ ให้ทราบว่า มันมีปรากฏการณ์อันหนึ่งเกิดขึ้น ในช่วงที่ว่าเศรษฐกิจจีนขยายตัวอย่างร้อนแรงนะครับในเมื่อสัก10
ค่ะ
ปีก่อน
ครับ
จะเป็นช่วงที่พื้นที่ปลูกยางของประเทศนะครับเราไปดูสถิตินะครับ เติบโตแบบก้าวกระโดด
อืม
ใครๆก็แห่ปลูกยางกันในยุคนั้น
ใช่ครับแล้วก็ต้องพูดเลยครับว่าเป็นช่วงที่ป่าของเรานี่ครับถูกบุกรุกมาก
อืม
นะครับ
ครับ
พื้นที่ปลูกยางทั้งพื้นที่ที่ถูกกฎหมายมีเอกสารสิทธิ์นะครับและ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับก็ขยายอย่างใหญ่โตเลยครับ
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันนี้ครับความอัตราขยายเหล่านี้ก็ชะลอตัวลงแล้วครับ
ครับ
ปีที่แล้วมีการชะลอตัวของพื้นที่ปลูกยางเนี่ยชะลออย่างชัดเจนที่สุดครับ
ครับ
ลดลงเลยครับ
อืม ถ้าให้เรามอง
หลังจากเพิ่มมาหลายปีครับ
ครับถ้าให้เรามองประเมินพื้นที่ปลูกยางณขณะนี้เพียงพอแล้วหรือไม่หรือจำเป็นต้องเพิ่มหรือควรจะลดฮะ
10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับจากสถิติที่เขาเก็บกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
มีองค์กร นานาชาติเก็บตัวเลขไว้นะครับ10 ปีที่ผ่านมานะครับ oversupply ตลอดครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่พอดีพอดีและอุปสงค์กับอุปทาน
ครับ ครับ
balance กันทำให้ราคาค่อนข้างถูกดึงในทิศทางที่สูงขึ้นเรื่องดินฟ้าอากาศล่ะคะเกี่ยวข้องไหมมีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าอิทธิพลจากพายุต่างๆนะคะทำให้คนเนี่ยกรีดยางยากข้อมูลนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ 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 อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ supply ในช่วงนี้ชดจริงๆครับ หมายถึงว่าปริมาณยางที่ออกสู่ตลาดน้อยลงครับทั้งภูมิภาคเลยครับ
ครับ อืม ครับ
จีนเกาะไหหลำก็มีพายุ
อืม
นะครับเวียดนามก็มีน้ำท่วม
อืม ครับ
นะฮะประเทศไทยก็ฝนตกชุกมากปีนี้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ปริมาณไอ้ยางที่ออกสู่ตลาดเนี่ยก็น้อยลง
ครับ
ค่ะ
ซึ่งไปสวนทางกับที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่ว่าความต้องการเพิ่มขึ้น ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยครับก็ถูกขับเคลื่อนให้สูงขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
ครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย
เป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับ
ครับแล้วถ้าเกิดมองในภาพของพื้นที่นะฮะพื้นที่ปลูกยางในประเทศไทยต้องบอกว่าเมื่อก่อนอาจจะหลายคนอาจจะมองในส่วนของภาคใต้หรือภาคตะวันออกเป็นหลักปัจจุบันเราจะเห็นเราไปเหนือก็เจอไปอีสานก็เจอไปที่ไหนก็แทบจะเจอสวนยางทุกที่
ครับ ครับ ณวันนี้นะครับหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการยางของประเทศคือการยางแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ
มีถึง 45 จังหวัดครับ
ครับ
นั่นก็แปลว่ายางนี่กระจัดกระจายไปทั่วเกือบทุกที่แล้วนะครับ
อืม
จะว่าไปแล้วครับมีอยู่ภาคเดียวนะครับที่มีการปลูกยางน้อยคือภาคกลาง เพราะว่าภาคกลางเนี่ยโดยธรรมชาติเป็นพื้นที่ท้องนาซึ่งกับยางเนี่ยเขาไม่เหมาะกับที่อย่างนี้ครับ
อืม ครับ อืม
ครับผม
แล้วทีนี้ถ้าเกิดทุกพื้นที่มาปลูกแล้วก็ผลผลิตออกมาพร้อมๆกันเหรอฮะในอนาคตโอกาสราคามันจะมีผลทำให้ราคาเนี่ยมีความผกผันแปรผันยังไงบ้างไหมฮะ
เราดูแนวโน้มตอนนี้นะครับพื้นที่ปลูกยางในประเทศไทยเนี่ยชะลอตัวลงแล้วครับครับผมชะลอตัวลงแล้วแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับทางการยางประเทศไทยเราก็มีมาตรการนะครับ
ใช่เหรอครับ อืม ครับ
ค่ะ
ในการที่จะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรสวนยางเราเนี่ยครับแทนที่จะปลูกยางเป็นพืชเชิงเดี่ยวเหมือนในอดีต
ครับ ครับ
อืม
นะครับเราก็กำลังส่งเสริมให้เขา ไปปลูกยางเป็นพืชผสมผสาน แล้วขณะเดียวกันนะครับก็ส่งเสริมให้เขาสามารถที่จะเอาทุนสนับสนุนจากการยางเนี่ยครับ
อืม ครับ
เปลี่ยนจากยางพาราไปเป็นพืชเศรษฐกิจอื่น
ค่ะ
นะครับรวมทั้งไม้เศรษฐกิจที่อยู่ใน
อ๋อ
เขาเรียกว่าอยู่ในรายการของ กรมป่าไม้นะครับท่านสามารถที่จะมาขออนุญาตแล้วก็ไปปลูกไม้เศรษฐกิจเหล่านี้ได้เลยครับ
ครับ อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ท่านคะมีการตั้งข้อสังเกตกันบอกว่าราคายางสูงก็จริงนะคะแต่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางรวยขึ้นบ้างหรือเปล่ามันมีกระบวนการไส้ในที่อาจจะเกิดปัญหาอย่างเช่นชาวสวนยางถูกกดราคาคนรับซื้อเตะถ่วงหรือว่าตัดเปอร์เซ็นต์เราได้เข้าไปดูแลตรวจสอบเรื่องนี้บ้างไหม
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่การยางทำอยู่แล้วก็ทำกันอย่างจริงจังครับ
ครับ
เพราะว่า ในอดีตเนี่ยครับกลไกของสิ่งที่ท่านพูดขึ้นมาเนี่ยครับมีจริงครับ
ครับ
ก็คือว่า จากผู้ซื้อที่เป็นผู้ส่งออกเนี่ยครับก็
ครับ
ค่ะ
จะมียี่ปัวมีซาปัวเขาเรียกว่าเป็นหลายขั้น
ครับ อืม
มันเป็นทอดๆใช่
ตอนนะครับ
ครับ
ไหมคะ
พ่อค้าในหมู่บ้านเป็นมาสู่พ่อค้าในอำเภอพ่อค้าอำเภอมาสู่พ่อค้าในจังหวัดสู่โรงงานอะไรเนี่ยครับ
ครับ อืม หลายขั้นตอน
หลายขั้นตอนแล้วก็ ยกตัวอย่างอย่างยางก้อนถ้วยที่ว่าเนี่ยครับมันจะ
ครับ
เวลาเขาซื้อปุ๊บเนี่ยเขาต้องตีราคาเรียกว่า
ครับ
DRC ก็คือหาเนื้อยางแห้ง ไอการหาเนื้อยางแห้งเนี่ยครับมันมีคำพูดที่ไม่สุภาพอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่า
อืม ครับ
DRC เหยียบด้วยเท้า
อืม
ก็หมายถึงว่าไปเหยียบดูแล้วก็ประเมินว่า
ว่าคุณภาพยางมันเท่า
ว่ามีความเนื้อยางเท่าไหร่
มีเนื้อยางเท่าไหร่นะครับ
ไหน ค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆตอนนี้ครับการยางเราไปสนับสนุนนะครับให้มีเครื่องไม้เครื่องมือให้กับ กลุ่มเกษตรกรและก็สหกรณ์สวนยางนะครับ
ครับ
ค่ะ
โดยที่อุดหนุนให้ฟรีเลยนะครับให้มีเครื่องมือเหล่านี้
ครับ
ที่จะ สามารถวัดค่าเหล่านี้ให้เป็นธรรม
อืม
นะครับเราทำอยู่ครับ
อืม
ยางน้ำยางก็เหมือนกันครับ
ครับ
ทุกวันนี้นะครับในจุดน้ำยางต่างๆเนี่ยครับที่เป็นจุดรับซื้อน้ำยางของกลุ่มเกษตรกรสหกรณ์ทั้งหลายนะฮะ
ค่ะ
การยางประเทศไทยก็ให้งบสนับสนุนครับ
ครับ
ที่ไปติดตั้งเครื่องมือเหล่านี้ครับเพื่อที่หาค่า DRC ค่า DRC คือค่ายางแห้งครับที่แท้จริงเนี่ยให้ได้ถ้าหาได้ปั๊บไอ้ความไม่เป็นธรรมเหล่านี้มันก็จะหายไป
ครับ อืม เรียกว่าทางการยางแห่งประเทศไทยเข้าไปช่วยสนับสนุนเครื่องมือกลไกตรงกลางเพื่อตรวจสอบว่าอย่างน้อยๆของที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนำมาขายให้กับผู้รับซื้อเนี่ยมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนหรือว่าไม่มีคุณภาพหรือมีคุณภาพสูงกว่าที่ผู้รับซื้อแอบอ้างในอดีตใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับตรงไปตรงมาพูดง่ายๆว่า ซื้อม้าต้องได้ม้าซื้อช้างต้องได้ช้าง
ครับ
ค่ะก็ป้องกันการเอารัดเอาเปรียบกันโอเคเราเห็นภาพแล้วค่ะถึงสถานการณ์ราคายางพาราในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมช่วงหน้ามาวิเคราะห์กันต่อและทิศทางยางพาราภายใต้การส่งเสริมแบบไหนที่จะทำให้ราคายางพาราพุ่งสูงกว่านี้จะเป็นไปได้ไหมที่คนไทยจะได้เห็นราคายางพาราถึงกิโลกรัมละ100
ครับ ครับผม
บาทเดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามต่อค่ะ วันนี้ The People Show ว่ากันด้วยเรื่องของราคายางพาราที่มีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นนะคะคุณผู้ชมคะก็เป็นทิศทางที่ดีสำหรับเกษตรกรยางสวนยางไทยทีนี้เราก็มีคำถามค่ะเมื่อสักครู่คือเราสงสัยว่า
ครับ
อนาคตของทิศทางราคามันจะปรับเพิ่มสูงขึ้นมากกว่านี้ได้ไหมปัจจุบันอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ70 บาทถูกต้องไหมคะ
ครับ
แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
แนวโน้มตอนนี้นะครับ <coughs> เท่าที่เราติดตามกันนะครับ เราเชื่อว่าความต้องการใช้ยางพารานะครับยังต้องเติบโตอย่างต่อเนื่องไปอีก
ครับ
อย่างน้อยอีก1 ปีที่เห็นชัดๆอยู่นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นราคายางมีโอกาสที่จะไปต่อ
ค่ะ
มีโอกาสที่จะไปต่อครับ
ครับแต่ถ้าเกิดสิ่งที่น้องแตงกวาทิ้งท้ายไปช่วงที่แล้วนะฮะแตะ100ไหมหลายคนโอ้โหนั่งรอวันนั้นรอฝันหวานเลยเป็นยังไงฮะโอกาส จะไปถึงไหม
มีความเป็นไปได้สูงครับ
ให้ประมาณ
ภายในปีนี้ไหมคะ
อืม
มีความเป็นไปได้สูงครับ
อ่า
ครับผม
ครับ
คือประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเดียวที่ปลูกยางพารานะคะสถานการณ์ของประเทศอื่นราคาเขาก็ดีแบบนี้ไหมคะ
ครับ
ก็ดีไปทั้งโลกอะครับ
อืม
เราปลูกยางตอนนี้ประมาณ 35% นะครับเกือบ 40% ของโลก
ครับอืม
นะครับผลผลิตยางของประเทศไทยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผลผลิตยางของเราก็เป็นก้อนใหญ่ของประเทศของโลกครับ
ครับ อืม
ครับเป็นก้อนใหญ่เลยครับ
ครับหลายคนสอบถามมาว่าทำไมคนปลูกยางพาราหรือแม้แต่ประเทศไทยที่บอกว่าเป็นประเทศที่ เป็นผู้ผลิตหลักๆของโลกเนี่ยกลับไม่สามารถที่จะกำหนดกลไกราคาของยางพาราได้ไม่เหมือนเวลาเราซื้อสินค้าพ่อค้าแม่ค้าตั้งราคาเท่าไหร่แล้วก็ต้องซื้อในราคานั้นแต่ทำไมรอบนี้พอเป็นยางพาราเนี่ยผู้ซื้อกลับมาเป็นคนตั้งราคาผู้ขายกลับไม่ได้เป็นคนตั้งราคา
ครับ คือสินค้าเกษตรทุกชนิดนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าในรูปวัตถุดิบที่เป็น commodity เนี่ยครับ
อืม
ผู้ซื้อจะเป็นผู้กำหนดราคาเสมอ ไม่
อืม
ค่ะ
ว่าสินค้าใดครับถ้าในรูปวัตถุดิบนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านผลิตองุ่นนะครับเพื่อไปขายเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ท่านต้องถูกผู้ซื้อกำหนดราคา
อืม
แต่ถ้าท่านแปรรูปองุ่นมาเป็นไวน์อย่างในฝรั่งเศสในอิตาลีนะครับ
Why ครับ
ผู้ขายเป็นผู้กำหนดราคา
อ๋อ
อ๋อเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราอยู่ตรงไหนของห่วงโซ่
เพราะฉะนั้นประเทศไทยของเราแนว ทิศทางที่การยางในประเทศไทยจะต้องทำนะครับต้องเข้าไปจัดการทั้ง
ครับ
ทุกตลอดห่วงโซ่อย่างที่ว่า
ครับ
ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องขับเคลื่อนนะครับเราตั้งเป้า ว่าจากการใช้ยางในภายในประเทศเนี่ยครับ
ครับ
15% เนี่ยครับ เรากำลังจะต้องขับเคลื่อนภายใน 5 ปีนี้ครับ
ครับ
ให้ไปสู่ 25%
อืมก็คือจะต้องเพิ่มการใช้ยางพาราภายในประเทศให้สูงขึ้น
อืม
ครับทั้งภาครัฐ
ครับ
และก็ภาคธุรกิจที่เอายางนะครับมาใช้ในการผลิตเป็นผลิตภัณฑ์
อืม
ค่ะ
ครับ
มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับท่าน
ส่วน อ่า
ครับ
ว่า เราส่งออกยางพาราวัตถุดิบเนี่ยครับ 85% แต่เราได้เงินมาประมาณ 200,000 ล้าน
ค่ะ
ครับ
แต่เราส่งเอายางพาราอีก
ครับ
15% ที่เหลือนะครับมา
ครับไปแปรรูป
ทำเป็นผลิตภัณฑ์
ครับ
เราได้เงินมาประมาณ 150,000 ล้าน
อืมทั้งนั้นที่สัดส่วนน้อยกว่าแต่
อืม
170,000 ล้านด้วยครับไม่ใช่
ว่ารายได้นี่แทบจะเกือบเกือบเท่าๆกันเลยจาก 200,000 ล้านกับ 170,000 ล้าน
150,000ล้าน ใช่ครับ ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมที่เราจะต้องมีการพัฒนาแทนที่เราจะขายเป็นวัตถุดิบเราจะต้องขายเป็นผลผลิตเป็น Product อื่นๆที่นำยางพารามาแปรรูป
นั่นคือทิศทางที่ประเทศไทยเราต้องทำ
ครับ
อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่ามาเลเซียเคยเป็นผู้ส่งออกยางรายใหญ่
ครับ ครับ
แต่ณวันนี้มาเลเซียไม่ได้เป็นผู้ส่งออกยางรายใหญ่เลยอยู่อันดับ
อืม
หายไปเลยครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเป็นผู้ส่งออกผลิตภัณฑ์ยางรายใหญ่ของโลก
อ๋
อืม
เฉพาะถุงมือยางอย่างเดียวนะครับเป็นถุงมือยางตัวเลขที่เรียนเป็นตัวเลขที่ก่อนมีโควิดนะครับเป็นตัวเลขในปี
อ ครับ ครับ
62 นะ
ค่ะ
ครับ
มาเลเซียส่งออกถุงมือยางนะครับ 170,000 ล้านบาทคิดเป็นเงินไทยครับ
อืม
อืมแล้วพอมีโควิดมาอีกความต้องการการใช้ถุงมือยางทางการ
สูงขึ้น
ไม่ทราบว่ามหาศาลขนาดไหนครับ
แพทย์เพิ่มสูงขึ้นอีก โอ้โหมาเลเซียน่าจะได้รับอานิสงส์เรื่องนี้ไป
อืม
ใช่ครับ
เต็มๆเหมือนกันนะคะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นปัจจุบันเรามีการลงทุนเพื่อที่จะนำเรื่องนวัตกรรมเทคโนโลยีมาทำให้ยางพาราของเราที่เดิมเนี่ยไป80กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยส่งออกเป็นรูปแบบของวัตถุดิบ
ครับ
มาพัฒนาเป็นสามารถที่จะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เป็น product ต่างๆแล้วก็ส่งออกเรามีการลงทุนตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ตอนนี้การยางประเทศไทยมี นโยบายอันหนึ่งนะครับแล้วก็เริ่มทำแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ทำการศึกษา
ครับ ครับ
ก็คือการโครงการที่เรียกว่า Rubber Valley
ค่ะ
อืม
ไอโครงการ Rubber Valley ที่เรียนให้ทราบเนี่ยครับเป็นโครงการที่จะใช้พื้นที่ของการยางประเทศไทยที่นครศรีธรรมราชครับประมาณ
ครับ
40,000 กว่าไร่
อืม
นะครับให้เป็นศูนย์กลางเรื่องยางพาราระดับภูมิภาคให้ได้
ครับ
นั่นก็หมายความว่าต้องมีองค์ความรู้
ครับ
นะครับตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำแล้วก็ในขณะเดียวกันพื้นที่ที่เหลือนะครับสามารถที่จะจัดสรรเป็นนิคมอุตสาหกรรมเป็นอะไรที่เกี่ยวกับยางพาราทั้งหมดของประเทศนะครับ
อืม ครับ อืมเหมือนรวมตัวกันเป็นคลัสเตอร์ในพื้นที่ทำทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวข้องกับยางพารา
เป็นคลัสเตอร์ในพื้นที่ ครับซึ่งพื้นที่อันนั้นนะครับมีความสมบูรณ์นะครับเพราะว่าแหล่งผลิตตรงนั้นเป็นแหล่งผลิตยางที่ดีที่สุดของโลก
อืม
นะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่เรียกว่าสีม่วงอยู่หมื่นกว่าไร่
ค่ะ
ครับ
พร้อมที่จะ เป็นพื้นที่สีม่วงที่พื้นที่ที่สามารถทำอุตสาหกรรมได้ครับ
ค่ะ
อีกหมื่นกว่าไร่ครับ
อุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ยางแปรรูปแบบไหนที่เราส่งเสริมเป็นพิเศษคะ
การแปรรูปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
สิ่งที่เรากำลังส่งเสริมอยู่ตอนนี้ก็คือถ
ถุงูมือ
งมือทางการแพทย์ครับ
ครับเพราะว่าจะเป็นสินค้าที่ได้ราคาด้วยถือว่ามีความคุ้มทุนมากที่สุดคุ้มค่ากับการใช้วัตถุดิบของยางพาราครับ
ครับผม ครับ ครับ ในอดีตนี้เราส่งออกเป็นอันดับ2ของโลกนะครับ
ครับ
37,000 ล้าน
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าถ้าเราได้รับการส่งเสริมที่ถูกทิศถูกทางนะครับบวกกับสถานการณ์โควิดเนี่ยผมว่า
ครับ
ศักยภาพของประเทศไทยจะสามารถส่งออกถุงมือ ทางการแพทย์เนี่ยได้เป็นแสนล้านได้ครับแล้วก็เราก็มีทิศทางนะครับที่มีการ ทำงานร่วมกับทางภาคธุรกิจผู้ประกอบ
ค่ะ
ครับ
การนะครับในการที่จะส่งเสริม สิ่งเหล่านี้ครับครับผม
อืมครับ
ย้อนกลับมาถามเรื่องของการใช้การบริโภคยางพาราภายในประเทศบ้างดีกว่า ก่อนหน้านี้ถ้าเราติดตามข่าวเราจะได้ยินเรื่องของการที่ภาครัฐพยายามอยากจะให้หน่วยงานของภาครัฐเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเร่งกำลังการบริโภคภายในประเทศในผลิตภัณฑ์ยางพาราเช่นเอาไปสร้างถนนหนทางต่างๆนานา
ครับ
มันมีผลเกี่ยวเนื่องกับราคายางที่สูงขึ้นในปัจจุบันบ้างไหมทำให้อัตราการใช้ยางภายในประเทศเพิ่มสูงขึ้นบ้างไหมคะ
ครับในตอนนี้ก็ต้อง ขอบคุณทางกรมทางหลวงชนบทนะครับ
ครับ
ก็เป็นหน่วยเดียวที่มีการใช้ยางพาราภายในประเทศ จริงจัง
อืม
ค่ะ
นะครับชัดเจนที่สุดแล้วก็จริงจังที่สุดครับ
ครับ
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยครับ โดยนโยบายของรัฐบาลนะครับก็พยายามที่จะส่งเสริมให้มีการใช้ยางภาครัฐเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับซึ่งก็เชื่อว่าปีนี้น่าจะเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับของการใช้ยางภาครัฐ
ครับ
แต่ตัวเลขที่สำคัญที่สุดนะครับคือตัวเลขของการใช้ยางภาคธุรกิจในการที่
ค่ะ
อืม
แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ส่งออกตัวนี้จะสร้าง
ครับ
มูลค่าให้ประเทศ
ครับแล้วการแปรรูปนอกจากถุงมือยางที่เป็นอันดับหนึ่งแล้วในสินค้าอื่นๆผลิตภัณฑ์อื่นๆมีอะไรที่พอจะเป็นแนวโน้มเป็นความหวังที่ผู้ประกอบการอาจจะกำลังมองอยู่แล้วเอ๊ะถ้าเกิดทิศทางมันดีอย่างนี้
ครับผม ถ้าสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ
ครับ
SME บวกกับสถาบันเกษตรกรนะครับก็คือตลาดหมอน
ครับ
ตลาด
อืม
หมอนแบบที่เป็น
ที่นอน
หมอนยางพารา
หมอนยางพาราผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆ
ครับผม ครับผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆครับ
ครับ
ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งครับ
มันไปได้ใช่ไหมฮะเพราะหลายคนบอกว่าโอ้โหเห็นยางพาราไปแบบว่าหลายๆวิสาหกิจชุมชนที่เขาทำเรื่องของยางพาราเขาจะทำเป็นหมอนยางพาราขายในประเทศบ้างส่งขายไปจีนไปอะไรอย่างนี้บ้างโอกาสของทิศทางเทรนด์ของมันไปได้ใช่ไหม
ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยครับเราอาจจะ ขาดระบบการจัดการที่ดี
ครับ
ก็ทำให้มีเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ยางปลอม
อืม
นะครับ
ยางปลอมนี่นิยามของมันคืออะไรคะเรา
ครับ
จะแยกยังไง
คือมันจะเหมาะสมหรือเปล่าที่เราจะพูดกัน
อ๋อ
ในสื่อตรงนี้นะครับว่า
ครับ
อ๋อขออภัยค่ะ
มีจากประเทศบางประเทศนะครับ
อืม
แล้วก็ มาขายนักท่องเที่ยวของประเทศเขาในประเทศเรา
อ๋อ get แล้ว
อืม
แต่ว่า
ฮะเห็นภาพ
อ้างอิงว่าเป็นยางของ
อ่า
ไทยแล้วก็
Made in Thailand
ราคาคุณภาพมันไม่ไปด้วยกัน
ครับ
ค่ะซึ่ง
อืม
ครับผมและอันนี้ทำให้เราเสียชื่อ
ยางไทยนี่การันตีคุณภาพได้แน่นอน
อืม
ครับผม
ครับแล้วปัจจุบันความพร้อมในเรื่องของผู้ประกอบการในการที่จะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านั้นเขาพร้อมมากแค่ไหนฮะ
เรามีความพร้อมครับ
ครับ
ถ้าท่านสังเกตดูนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยครับผู้ประกอบการเนี่ย มีคุณภาพนะครับในทุกอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็มีศักยภาพในการแข่งขันพอสมควร
ครับ ครับ
ครับที่จะแข่งขันกับตลาดโลกได้
ค่ะ
อืม
แล้วต้นทางของเราล่ะคะผู้ประกอบการคืออาจจะเป็นกลางทางและแต่ว่าเกษตรกรผู้เป็นต้นทางของเรามีการพัฒนาองค์ความรู้เข้าไปอย่างต่อเนื่องอย่างไรบ้างคะ
ครับ ในพระราชบัญญัติการยางประเทศไทยเนี่ยครับ
ครับ
เราจะมีเงินอันหนึ่งนะครับที่เป็นรายได้เข้าสู่องค์กรเราเรียกว่าเงินกองทุนพัฒนายางพารา
ครับ
เราจัดเก็บจากการส่งออกยางพาราที่เป็นวัตถุดิบนะครับกิโลละ 2 บาท
ครับ อืม
ซึ่งปีหนึ่งก็มีเงินอยู่ประมาณ หมื่นล้านบาท
ครับ
กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนนะครับในนั้นนะครับ
ครับ เอามาทำ
35%
ครับ 35% ของ
ต้องจัดสรรไว้สำหรับเรื่องการส่งเสริม
อืม
เกษตรกรสถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบการ
ครับ
ทั้งปล่อยกู้อุดหนุนนะครับ
อืม ครับ
เรามีกลไกนี้อยู่ครับ
ครับจริงๆต้องบอกว่ายางพาราก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน5พืชเศรษฐกิจที่รัฐบาลมีการมีนโยบายเรื่องของการรับประกัน
ครับผม ครับ
ถูกไหมฮะแล้วปัจจุบันเนี่ยเรายังต้องเข้าไปสนับสนุนอุดหนุนในเรื่องของราคารับประกันหรือว่าราคามันเกินกว่าที่รับประกันไปแล้ว
ผมเชื่อว่ารัฐบาลยังจะเดินโครงการนี้ต่อนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องราคาเกิน ก็น่าจะเกินอยู่แต่ผมคิดว่ารัฐบาลเขาคงจะมอง
ครับ
ว่าเป็นเหมือนกับ สิ่งที่ ตกลงกับพี่น้องเกษตรกรไว้แล้วก็คงจะเดินหน้าผมเชื่องั้นนะครับ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมเชื่อว่ารัฐบาลก็คงจะไม่ต้องใช้เงินเยอะหรืออาจจะไม่ใช้เลยก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่าราคามันไปขนาดนี้แล้วนะฮะก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณของรัฐเข้าไปช่วย
ครับผม
ทางการยางแห่งประเทศไทยมีอะไรที่อยากฝากไปถึงภาครัฐบ้างในการบริหารจัดการอุปสงค์อุปทานตั้งแต่ภาคนโยบายลงมาเพื่อที่ว่ามันจะช่วยอุดช่องว่างช่องโหว่ต่างๆและผลักดันให้ราคายางพุ่งสูงได้มากกว่านี้ค่ะ
ครับผมคิดว่าภาครัฐเขาก็คงจะถามผมกลับมาว่าไม่ต้องฝากเพราะเป็นหน้าที่ของคุณตามกฎหมาย
ครับ
เพราะว่าพระราชบัญญัติการยางนะครับเป็นองค์กรที่เกิดใหม่ครับ
ครับ
เป็นการรวม3องค์กรซึ่งดูแลเรื่องยางกระจายอยู่ใน3จุดในอดีตนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่เรียกว่ากองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง องค์การสวนยางแล้วก็สถาบันวิจัยยางกระทรวงเกษตร
ครับ
นะครับมารวมเป็นการยางประเทศไทยแล้วก็มีภาระหน้าที่นะครับมีบทบาทที่จะต้องทำแต่ว่าที่ผ่านมานะครับเราก็
ครับ
ขอความร่วมมือนะครับกับทุกหน่วยงานอยู่แล้วครับ
ครับ อืม
ครับผมเพราะยังไงท้ายที่สุดท่านก็พูดถูกว่าเราทำคนเดียวไม่ได้
ครับ ครับแล้วถ้าเกิดในมุมของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกยางล่ะครับหลายคนบอกว่าเราพูดถึงเรื่องของการแปรรูปพูดถึงเรื่องของการลงทุนอุตสาหกรรมนู่นนี่นั่นและสำหรับผู้ปลูกเองเรามีการลงไปส่งเสริมเรื่องของโน้ตฮาวเรื่ององค์ความรู้เรื่องของการอาจจะเป็นแปรรูปที่เขาสามารถทำได้หรือว่าการปลูกพืชอื่นๆเสริมเพื่อให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีไหมครับ
ครับ เราทำตลอดครับเรามีเจ้าหน้าที่นะครับอยู่ใน
ครับ
45 จังหวัด
ครับ
นะครับอยู่ในพื้นที่เลยครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่เหล่านี้ครับจะเป็นคนที่ จัดการถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีอะไรอย่างที่ท่านพูดเนี่ยครับ
ครับ
ให้กับพี่น้องเกษตรกรเพราะพี่น้องเกษตรกรสวนยางทุกวันนี้นะครับ มีความรู้ครับ
ครับ
ได้รับการติดอาวุธทางปัญญา
อืม
ครับผม
ครับถ้าเกิดเราดูพืชอื่นเขาเห็นมีเทคโนโลยีใหม่ๆมีโดรนมาใช้ในการทำการเกษตรนู่นนี่นั่นยางพารามีอินโนเวชันมีเทคโนโลยีแบบนั้นที่จะเอาไปใช้ไหมอย่างเช่นผมคิดเองนะฮะอาจจะมีเครื่องจักร machine ในการกรีดยางอัตโนมัติพี่น้องไม่ต้องตื่นตี 4 5 ทุ่มตี 1ตี 2ออกมากรีดยาง
คือตอนนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรสวนยางเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ล้ำหน้านะ
อืม
อืม
ผมเคยไปดูมาใน2แปลงแล้วครับเขามีวิธีการในการจัดการเขาไม่ได้กรีดนะครับ
ครับ อ่า
เขาใช้ แก๊สเอทิลีนนะครับ
ครับ
เชื่อมเข้าไปกับท่อหนึ่งนะครับแล้วเขาใช้สว่านเล็กๆเจาะครับ
ครับ
แล้วก็มีรูเล็กๆเนี่ยครับปล่อยน้ำยางลงมา
อืม
ซึ่งผมกำลังจะไปดูอีกแปลงหนึ่งที่ยะลาในสัปดาห์หน้าครับ
เดี๋ยวขออนุญาตตามไปด้วย <laughs> จะเอาไปใช้ที่บ้านบ้าง
น่าไปดูครับน่าไปดูจริงครับเขาทำได้ดีแล้วก็เหนื่อยน้อยกว่าได้ประสิทธิภาพมากกว่า
อืม อืม ใช่
ครับผม
โอ้ดีเลยฮะที่ผ่านมาเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยต้องทะเลาะกันที่บ้านนะฮะไม่ยอมออกไปกรีดยางอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มีปัจจัยอะไรที่เราต้องติดตามซึ่งมันจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อเนื่องกับราคายางพาราเอาเฉพาะในปีนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ ก็ หนึ่งนะครับราคายางพาราเนี่ยครับ ถูกขับเคลื่อนด้วยดีมานด์อุปสงค์อุปทาน กับอันที่สองนะครับบทบาทอันหนึ่งที่มีผลต่อราคายางของเรามาในอดีตจนถึงปัจจุบันก็คือราคาของตลาดล่วงหน้าใน
อืม
สิงคโปร์
ครับ
ในเซี่ยงไฮ้ ในชิงเต่า
ครับ
ในโตเกียวนะครับซึ่งตอนนี้การยางประเทศไทยโดยกระทรวงเกษตรนะครับเรากำลังทำโครงการที่จะสร้างตลาดเรียกว่าตลาด ไทยคอมขึ้นมา
ครับ
เป็นตลาดล่วงหน้าของประเทศไทย
ครับ
ค่ะตลาดล่วงหน้าหมายความว่ายังไงจะมีความสำคัญอย่างไรคะ
ตลาดล่วงหน้านะครับมันเป็นตลาดที่เหมือนกับมีการที่ทำให้คนทราบว่า จะมีความต้องการในอนาคตสักเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็มีการกำหนดราคาซื้อขายเอาไว้ล่วงหน้า
อืม
อืม
ซึ่งก็เป็นนกลไกของตลาดสินค้าเกษตรทั่วโลกครับจะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
อ
ครับผม
อืม
ืม
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราต้องอ้างอิง ตลาดของต่างประเทศ
ค่ะ
เรากำลังจะผลักดันให้เป็นตลาดของประเทศเราให้เข้ามามีบทบาทเป็นตัวถ่วงที่สำคัญเป็นตัวเวทนะครับหรือให้น้ำหนักครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ที่สำคัญตัวหนึ่งครับ
ครับท้ายสุดนี้ท่านมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางหรือว่าผู้ประกอบการสำหรับทิศทางการทำงานของการยางแห่งประเทศไทยไหมครับ
ครับก็ฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า ยางวันนี้นะครับถ้าหากว่าราคาลดลงมาไม่ต้องรีบขายครับ การยางประเทศไทยมีกลไกนะครับในการที่ไปพยุงราคาไม่ว่าจะเป็นยางก้อนถ้วยยางแผ่นนะครับท่านไม่ต้องรีบขายนะครับ ส่วนท่านผู้ประกอบการนะครับก็ ขอความร่วมมือในการที่ท่านมาปรึกษาหรือการยางประเทศไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่อง วงเงินอะไรของท่านนะครับเราก็เข้าใจดีเพราะว่ามันมีเหตุผลจริงๆครับ
ครับ
วงเงินที่เขาซื้อยางของเราในอดีตเนี่ยครับสมมุติเขามี100 บาทเขาซื้อได้ 100 กิโลวันนี้ยางขึ้นไปเท่าตัวแปลว่ามี100
ครับ
บาทซื้อได้แค่50 กิโล
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็การยางประเทศไทยก็รับเรื่องนี้นะครับที่จะดูแลผู้ประกอบกิจการเหมือนกัน
ครับ
ครับผม
เรียกว่าการยางประเทศ
เพื่อให้เขามีกำลังในการที่จะมาดูด
อืม
วัตถุดิบของเรา
อุปทาน
ครับ
วัตถุดิบของเราของพี่น้องเกษตรกรของเราครับ
อืม
ค่ะ
ครับก็เรียกว่าเรานโยบายหรือว่าแนวทางการทำงานของเราก็ดูแลทุกภาคส่วนไม่ว่าตั้งแต่เกษตรกรผู้ปลูกไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของผู้ประกอบการเพื่อให้ทุกคนทุกห่วงโซ่ทุกกลไกของห่วงโซ่เนี่ยได้ประโยชน์แล้วก็พัฒนาก้าวและก็เติบโตอย่างเข้มแข็งไปพร้อมๆกัน
ครับ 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 ครับ
นะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านประพันธ์บุญยเกียรตินะครับท่านประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ คุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการ The People Show แล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้เราทั้งหมดพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ